อีกประการหนึ่งคือเรื่องของนโยบายยาเสพติดนะครับก็
พบกับการแถลงข่าว ไทยคัพมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบสอง ณ
จะมี ฟุตบอลดิวิชั่นสองดิวิชั่นหนึ่งอะไรก็แล้ว
ถ้าเรามองดูแล้วเนี่ยก็เป็นการกระจายรายได้ ไปยังท้องถิ่นนะครับ เวลาเรามาแข่งที่จังหวัดนครสวรรค์
นี่ครับเป็นประเพณีของ บุญรอดเหล่าสิงห์เรานะครับ
ก็ขอให้การแข่งขันกีฬาไทยคัพมหกรรมกีฬาท้องถิ่น
ครับนี่
รักประเทศรักท้องถิ่นนี่แหละ ที่เราทำเบื้องหลังคือเราทำมหกรรมกีฬาท้องถิ่น
แล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าท่านนี่เป็นคน
นอกจากวันนี้ ทางบริษัทรถเทรดดิ้งแล้วนะครับ ก็ยังมีทางกระทรวง
ได้แก่ทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีครับคุณวิชา กีฬาพื้นบ้าน มีบุรีแล้วฮะใกล้แล้วนะเดี๋ยวดูฮะมีหรือเปล่า จากเจ็ดสมัยแล้วถือว่าอยู่ในตำแหน่งต่ออีกหนึ่งสมัย ต่อไปนี้นี่ ไทยครับพยายามจะดันให้ทีมกว่าจะมีครั้งที่ ร้อยนะครับนักกีฬา